มาสด้าเสริมทัพลุยเจาะฐานลูกค้ารถครอบครัวขนาดใหญ่ ทั้งกลุ่ม SUV และปิกอัพดัดแปลง เปิดตัวแนะนำ New Mazda CX-8 รถอเนกประสงค์ SUV ระดับพรีเมียม แบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง และ 6 ที่นั่ง ที่ถูกพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของรถยนต์นั่งอย่างแท้จริง มอบความสะดวกสบายและตอบโจทย์ความต้องการของทุกคนในครอบครัว พร้อมเพิ่มทางเลือกใหม่ที่หลากหลายยิ่งขึ้น กับรุ่นเครื่องยนต์เบนซินแบบ 6 ที่นั่ง Exclusive เบาะนั่งแบบ Captain Seat ทุกรุ่นมาพร้อมหน้าจอ Center Display แบบทัชสกรีนใหม่ขนาด 8 นิ้ว ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และเพิ่มเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้ครบยิ่งขึ้นกว่าเดิม พร้อมมอบโปรโมชั่นพิเศษช่วงเปิดตัว กับดอกเบี้ยต่ำสุด 0% หรือ 1.99% ฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance 1 ปี หรือฟรี Mazda Care 3 ปี กดราคาจำหน่ายเริ่มต้นลงเหลือ 1,499,000 บาท